ตอนนี้เรามาเดินเล่นกันนะคะ แล้วก็เจอสุสานแล้วก็เลยแวะเดินเล่นในนี้เพราะว่าที่นี่เนี่ยต้นไม้เยอะมากๆ แล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยนะคะก็มาเจอในส่วนของจุดศูนย์บริการของเขาเรียกว่าอะไรอะจุดบริการของสุสานก็คือเวลามีญาติๆมาทำความสะอาดหลุมศพ เนาะก็จะมีการ ตัดต้นไม้เล็มกิ่งไม้ใบหญ้าอะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาทิ้งตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีจุดไว้ให้ทิ้งเป็นพวกเศษใบไม้ใบหญ้าเนาะส่วนขยะสองถังเนี้ยเขาก็จะเอาไว้ใส่ขยะทั่วไปถุงพลาสติกนู่นนี่นั่นนะคะ ที่นี่เรามีก๊อกน้ำเอ้ยเขามีก๊อกน้ำบริการให้นะคะ ก็คือสามารถใช้ในการรดน้ำต้นไม้ที่ปลูกตามหลุมศพได้ด้วยนะคะ แต่ว่าจะมีในส่วนของอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะส่วนกลางเนาะก็ต้องใช้ในส่วนของบัวรดน้ำที่เขามีบริการให้เผื่อเราไม่ได้เอามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถใช้ได้แต่เขาก็ใช้ในส่วนของอ่าเหรียญหนึ่งยูโรนะคะเพื่อที่จะเสียบเข้าไปในสล็อตนี้แล้วก็ ดึงตัวบัวรดน้ำเนี่ยมาใช้ก็เหมือนยืมนั่นเองนะคะ เราใช้เสร็จแล้วเราก็เอาเสียบที่เดิมเหรียญหนึ่งยูโรก็เด้งกลับคืนมานะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นกุศโลบายดีๆอย่างหนึ่งก็คือแบบว่า เวลาเราใช้อะไรที่เป็นส่วนรวมแล้วอ่ะ มันทำให้มันยังอยู่ที่เดิมอ่ะ คนอื่นสามารถกลับมาใช้ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วรู้สึกว่าที่นี่มีการบริหารจัดการที่ดีพอสมควรเลย เลยรู้สึกว่าชอบที่นี่มากๆค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเนาะ